เมื่อบ่ายของวันที่ 18 ธันวาคม 2557 นายสุภสิน ลีลาฤทธิ์รองประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสเป็นตัวแทนสโมสรเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลการแข่งขันประจำปี 2557 และจับสลากประกบคู่การแข่งขันปี 2558 ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกณ ห้องบุหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรีนโดยภายในงานมีดร.องอาจ ก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดเป็นประธานในพิธีซึ่งโปรแกรมการแข่งขันปรากฏว่าทีม BG จะลงเล่นในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 นัดแรกเปิดบ้านลีโอสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมกูปรีอันตรายศรีสะเกษ FC ซึ่งทางสโมสรได้ขอเลื่อนวันแข่งขันเพื่อให้สอดคล้องกับโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟด้วย โดยหาก BG ไม่สามารถผ่านศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2015 รอบเพลย์ออฟรอบ 2 ทีมเดอะแรบบิทจะลงเตะกับศรีสะเกษในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 ทว่าหาก BG ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟรอบ 3 กับปักกิ่งกัวอันจากจีนได้ทีม BG จะขอเลื่อนโปรแกรมเตะกับศรีสะเกษ FC ไปเป็นวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558
ก็ถือว่าดีนะครับ ปีนี้เราได้เล่นเป็นเจ้าบ้านครั้งแรกตอนเปิดสนามเนี่ยในรอบเขาเรียกว่า 3 ปีนะครับนานแล้วที่เปิดหัวแล้วเราไม่ได้เล่นในบ้านครั้งแรกนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราผ่านวันที่ 10 ไปนะครับ ก็เรามีคิวที่ต้องเตะกับ AFC ในวันที่ 17 นะครับกับปักกิ่งหัวอัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเลื่อนนะครับก็อาจจะต้องขยับไปนะครับ ก็มั่นใจอย่างที่ผมบอกว่าถ้านัดเปิดสนามแล้วจำเป็นต้องเลื่อนไปเป็น 25 นะครับ เพราะฉะนั้นนัดเปิด 20 เนี่ยมันอาจจะต้องไปเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าณเวลานั้นเนี่ยเราพร้อมแล้วนะครับ เราพร้อมแล้ว แล้วก็อยากจะให้แฟนบอลมาช่วยกันตามชมแล้วก็เชียร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีนักเตะหน้าใหม่หลาย ๆ คนด้วย แล้วมาดูผลงานของเรากันครับ